รถสวัสดี
ทำไงเอาหวัดดีก่อนเร็ว ปิงหวัดดี เออหวัดดีอ่ะให้รางวัลให้รางวัล ให้รางวัล อ่าเอาหวัดดีอีกครั้งหนึ่งหวัดดีอีกรอบหนึ่ง หวัดดีอีกรอบหนึ่ง หวัดดีอีกรอบหนึ่งเร็ว หวัดดีก่อนเอายกมือหวัดดี เอออย่างนั้นแหละ อ่ะให้รางวัลให้รางวัลให้รางวัล
เอาไปครึ่งเม็ด
อ่ะ ให้รางวัลดีๆหวัดดีกันเอาหวัดดีอีกรอบนึงหวัดดีอีกรอบ เร็ว <laughs> หวัดดีอีกรอบนึงเร็ว
ถ่ายให้เห็นหน้าคนให้ รางวัลหน่อยสิ
โอ้ไม่ได้
ไม่ได้อะ
<laughs> ปิงมานี่มาหวัดดีกัน เอาวางให้ถูก
ของกินอยู่พี่เว้ย
<laughs> ของกินอยู่นี่
ทำไมไม่กระโดด
หวัดดีกันเออหวัดดีดีดีดิหวัดดีดีดีดิมา มา
ไอ้เจ้า
เนี่ยมาขอมือหน่อย